เควินเดินทางสำรวจเข้าไปในหุบเขาอันลึกลับที่ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่โดนสาปอาศัยอยู่เควินเดินทางเข้าไปเพื่อหาสมบัติซึ่งก็คือน้ำยาวิเศษจากดวงอาทิตย์ ฮะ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 เจ้าไก่ซอมบี้เออ
อยู่นี่เองเควินอาหารของลูกจะเย็นหมดแล้วนะ
ผมแม่ผมตามหาน้ำยาวิเศษอยู่นะ
ลูกหาน้ำส้มอยู่เหรอชิวชิวเจ้าไก่
ผมแม่
นั่นไงอยู่ข้างหลังของขวดมัสตาร์ด
แม่นั่นมันน้ำผัก ฮะแม่ปีศาจไข่วิ่งแล้ว
ที่รัก เควิน
ฉันต้องจัดระเบียบแถวนี้สักหน่อย
แม่ทางนี้โอ๊ะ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 แม่ก็ไว้ โอ้โอ้ไม่นะเจ้าปีศาจเยลลี่มือลื่นก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ
ซอสพริกยี่ห้อโปรดอยู่ไหนนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นไม่จริงนี่คือที่ที่เราคิดใช่ไหมตำนานนั่นคือเรื่องจริง สำเร็จแล้ว ว้าว ที่นี่ต้องเป็นอาณาจักรดูโอดออินดอร์แน่ๆเลย แต่เราต้องกลับไปตามหาแม่ก่อน โอ้ ตำนานมันคือเรื่องจริงตู้เย็นดูโอดออินดอร์ ว้าวดูทั้งหมดนี่สิ แม่
เควินกำลังคิดอยู่เลยว่าเมื่อไหร่ลูกจะมา
พ่อ
อืมนี่มันสวรรค์ชัดๆเลยอ่ะ
ตกลงนี่มันจินตนาการของใครกันแน่นะ